สวัสดีครับผมพบกับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ ไม่ได้พบเจอกันนานเลยนะครับผมช่วงนี้ยุ่งๆนะครับทำส่งลูกค้านะครับตามร้านค้าทั่วไปนะครับเขาสั่งมาจำนวนเยอะ เลยยัง ไม่มีเวลารีวิวให้ นะครับตรงนี้ก็ว่างพอดีนะครับผม เลยได้มารีวิว นะครับสินค้าตอนนี้ก็ มีพร้อมส่งนะครับผม บ่วง หรือคืนดักนกอีลุ้มนะครับหรือนกตูมนะครับผม มีทั้งแบบหลักเดียวและผีเสื้อนะครับผม ดักนกตูม อีลุ้มแบบมีล็อกขานะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับผม ว่าจะเอากี่หลักกี่บ่วงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวนี้17หลักนะครับผม17หลักนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 5.1 ถึง 5.2 นิ้วประมาณนี้นะครับผม เอ็นเบอร์ 80 นะครับผม ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกนะครับผม ทางค่ายเราเน้นแบบมีล็อกนะครับ เน้นแบบมีล็อกขานะครับดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับต่อด้วยสาย PE นะครับผม หลักก็จะเป็นหลักสเตนเลสนะครับหลักสเตนเลส เชือก ระหว่างหลักก็จะเป็นเชือก ถักกระดูกถักลายกระดูกงูนะครับผม ครับ ตัวนี้17หลักนะครับตัวนี้พร้อมรังเก็บนะครับ350 บาทนะครับผม17หลัก พร้อมรังเก็บแบบนี้นะครับ350 บาทนะครับ ถ้าเอา3ชุดนะครับ3ผืนก็จะ 1,000 บาทนะครับผม3ผืน 1,000 บาทได้รังเก็บ3อันแบบนี้นะครับผม นะครับ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับผม ไม่ต้องโอนเงินมานะครับรอรับของและจ่ายตังค์ที่บ้านเลยนะครับผม ถ้าเป็นสีน้ำตาลก็มีนะครับสีน้ำตาลก็มีนะครับ สีน้ำตาลนี่ก็ขายดีนะครับพางครับ สีน้ำตาลนี่ก็พางนี่เหมือนกันครับ สีน้ำตาลใบหญ้าแห้ง ใบหญ้าแห้งใบไผ่แห้งนะครับสีประมาณนี้นะครับผม เอ็นเบอร์80นะครับ ความกว้างก็ 5.1 5.2 นิ้วประมาณนี้นะครับผม ห่วงทองเหลืองนะครับห่วงทองเหลืองนะครับผม นะครับ เชือกระวังหลอกก็เป็นเชือก ถักลายกระดูกงูนะครับผมนี่ก็17หลัก3ผืน 1,000 บาทเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ยังไม่ใส่รังเก็บให้นะครับถ้าส่งก็จะใส่รังเก็บให้แบบนี้นะครับผม ครับ ตัวนี้เป็น31หลักนะครับผมตัวนี้หลักเดียวนะครับ31หลัก 31 หลักนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใส่รังเก็บให้นะครับผม เลยให้มาดู ตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม ครับหลักสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับแบบมีล็อกขานะครับผม ทางค่ายเราเน้น มีล็อกนะครับมีดีที่ล็อกนะครับ มีล็อกขานะครับผม ตัวนี้31หลักนะครับ ท่านไหนที่อยากได้กี่หลักก็ โทรมาสอบถาม ก่อนได้นะครับว่าจะเอากี่หลักกี่พื้นนะครับ10หลัก15หลัก20หลัก25หลัก30 35 40 50โทรมาสอบถามได้นะครับตัวนี้คือคร่าวๆนะครับที่ ขายประจำนะครับผีเสื้อก็มีนะครับผม ผีเสื้อนะครับผม ผีเสื้อตัวนี้ผีเสื้อนะครับผีเสื้อคือ1หลักมี2บ่วงนะครับผม นะครับหลักสเตนเลสเหมือนกันนะครับ เอ็นเบอร์80เหมือนกันนะครับ ความกว้างก็5.1 ประมาณ 5.1 5.2 นิ้วนะครับ ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกขาเหมือนเดิมนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับผม นะครับก็สีน้ำตาลก็มีนะครับผีเสื้อตัวนี้17หลักครับ17หลัก34บ่วง650บาทนะครับผม สำหรับผีเสื้อนะครับผม17หลักนะครับ17หลัก34บ่วง650บาท ท่านไหนอยากได้เยอะกว่านี้หรืออยากได้น้อยกว่านี้ก็โทรเข้ามา แจ้ง หรือว่าโทรมาสอบถามราคาก่อนได้นะครับบางท่านเอา เยอะหรือเอาน้อย ไม่เหมือนกันนะครับบางท่านมีแล้วก็จะสั่งไปเสริมก็เอาน้อย เอาเท่าไหร่ก็โทรมาสอบถามได้ นะครับ ที่มือใหม่หรือเอาไปแรกๆก็แนะนำให้สัก31หลักนะครับ31หลักสัก1ผืนนะครับหรือว่า17หลัก3ผืน 1,000 บาทครอบคลุมเลยนะครับตัวนี้แกงกลาง ถ้าเป็นหลายผืนจะกางได้หลาย แบบนะครับ กางหลายๆแบบ เน้นทางก็ได้เน้นล้อมนก หุ่นนกเราได้ด้วยนะครับเน้นดักทางได้ด้วยนะครับผม ถ้าจะซื้อครั้งเดียวจบคือนี่นะครับ3ชุด 1,000 บาทนี่ รับประกันเลย3ปีสบายครับ ยิ่งไม่โดนนกเลยยิ่ง10ปีนะครับถ้าโดนนกที่ผมใช้อยู่ก็แล้วแต่คนใช้นะครับ30ปีสบายนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งก็10 20ตัวสบายนะครับ3ปีอยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านนะครับผม นะครับ ว่าเก็บรักษาดีไหมนะครับผม โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับผมขึ้นดักนกอีลุ้มนกตูมนะครับผม ค่ายขี้เมาสกลนครนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ